โอ้ เราคาถา อะไร แฟนผมมีรักใหม่สิ้นสดใส แฟนเศร้า มัวหลงเชื่ออาจารย์คิดว่าท่านช่วยเรา ผมก็เลยต้องเศร้า เลยเลิกเป่าคาถา น้ำตา อยู่นะ ใจจ๋า แม้ว่าจะต้องผิดหวัง ทิ้งฉันไว้เพียง ลำพัง
และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับเป็นวันนักข่าว หรือเรียกว่าวันฐานันดร 4 จัดกัน นะครับทั่วประเทศและทั่วโลก และเมื่อวันนั้นมีการประชุมสภา มันมีกลุ่มบุคคลกลุ่มหนึ่งเข้าไปบันทึกภาพนะครับ แล้วก็เขียนข่าวลงในนิตยสาร มีนะครับขุนนางคนหนึ่งลุกขึ้นว่าบัดนี้ ในที่ประชุมอันทรงเกียรติแห่งนี้ ได้เกิดฐานันดรที่ 4 เกิดขึ้นแล้ว เขาจึงใช้สรรพนามเรียกว่านักข่าวว่าฐานันดร 4 ครับอย่างคำที่ว่าโลกเปลี่ยนแปลงไปข่าวสารก็เปลี่ยนแปลงตามกาลเวลา แต่การสื่อสารยังคงอยู่ครับ โลกปัจจุบันนี้ครับเป็น Facebook Twitter เห็นไหมครับ YouTube นะครับ Line TikTok กันหมดแล้ว โดยที่จะเรียนเชิญท่านนายอำเภอนะครับ ท่านผู้กำกับหนองไผ่ผอ.โรงพยาบาลนะครับ แล้วก็พี่ผอ.สาธารณสุขขึ้นมาตัดพิธีเปิดงานเขาเรียกว่างานนะครับ วันนี้ครับเป็นพิธีเปิดชมรมคนข่าวเพชรบูรณ์ และเชิญ ท่านผู้ถือในบ้านโรงเรียนบรดิตด้วย แล้วก็ ภาคบดีทั้งหลายนะครับ ท่านตั้งพิทยาพรนะครับ เป็นรองนะครับวัฒนธรรมของเพชรบูรณ์นะครับ แล้วก็ตัวแทนจากท่านที่ปรึกษานะครับทวีศักดิ์นาพันธ์ ปอาวุโสหนองไผ่นะครับกำนันนะครับ และ ทางตำรวจทางหลวงหรือแขกผู้มีเกียรตินะครับ ขึ้นมาถ่ายรูปร่วมกันบนเวทีและทำพิธีเปิดครับขอเชิญ ท่านนายอำเภอเลยครับ
วันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวแทนของสภาวัฒนธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ แสดงความยินดีกับพี่เอนะครับ วันนี้ก็ไม่ได้มามือเปล่า <laughs> ก็เดี๋ยวมอบงบประมาณสนับสนุนบางส่วนนะครับ ให้กับพี่เอ
ได้ทำงานร่วมกันบนพื้นฐานของความรัก บนพื้นฐานของความสุขร่วมกันเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีมากนะครับ วันนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับพี่เอด้วยนะครับในเขาเรียกอะไรพิธีเปิดชมรมคนข่าวเพชรบูรณ์เนาะนะครับ
ก็เรียนท่านนายอำเภอท่านผู้กำกับ พี่เอนะครับแล้วก็พี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านและแขกผู้เกียรติทุกท่านก็รู้สึกยินดีนะครับที่ได้มา ร่วมงานเปิดชมรมคนข่าวเพชรบูรณ์ของพี่เอ
ผู้อำนวยการโรงพยาบาลนะคะรับผิดชอบ ข้างนอกที่เป็นรพสตทุกแห่งก็จะอยู่ในสังกัดของกระทรวงสาธารณสุขที่รับผิดชอบ สำนักงานสาธารณสุขอำเภอนะคะสาธารณสุขอำเภอชอบ
ผมว่าคนไข้มันเยอะคนไข้เยอะ หมอมันน้อย